ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวขอบคุณครับมื้อนี้ครับมีโอกาสนะครับได้มาที่บ้านโพครับตำบลขี้กิ่งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมไปยามคุณพ่ออำพร วรสารไปเบิ่งเขาเพิ่นว่าปีนี้งามซ้ำใดเชิญครับ เอาปาครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเขางามของคุณพ่ออำพรนะครับมื้อนี้ มาฮอดจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับ ครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวขอบปุ่น
ครับคุณพ่อมื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้มาอยู่กับคุณพ่อนะครับคุณพ่อชื่อพ่อหยังกะครับ
พ่ออำพร วรสารบ้านโพหมู่2ตำบลคลีกิ่งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ
อันนี้เป็นผู้ใส่ปุ๋ยเตาเทอร์โบอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใส่อีหลีครับปีนี้ใส่ตั้งแต่แต่กอมาเลยครับก็มาใส่รับร่วง
ครับ ครับแต่ก่อนนี่เขาใส่สูตรใดพ่อ
สอบเขียวๆนั่นสอบเขียวๆล่ะ
ที่ผมเห็นน่ะเนาะอยู่หลังคา
ครับอยู่หลังคา
คอกหมู
คอกหมูนั่น
ครับเฮ็ดเป็นหลังคาคอกหมูได้พร้อมปีนี้คุณพ่อเนาะได้ใส่ปุ๋ยเตาเทอร์โบนี่คือใส่สูตร1803เนาะพ่อเนาะ
ครับครับใส่1803นี่แหละรับร่วงครับ
ครับพ่อเฮ็ดนาทั้งเบิดจักไรครับปีนี้
เห็นหน้า40กว่าไร่
40กว่าไร่ใส่ข้าวพันธุ์หยังแนวพ่อปีนี้
ครับ ใส่ก็มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มี
ครับข้าวเหนียวก็มีข้าวมะลิ
ครับ ครับข้าวเหนียวก็กข 6 เข้านี่บ่
105 แล้ว ก็กข 6ครับกข6ข้าวเหนียวแล้วก็กข15ครับข้าวดออันเห็นอยู่ทางหลังนี่มะลิ105ครับนี่
นะครับ อันนี้มะลิ105 บ่ว่า
ครับนี่แหละใส่เตาเทอร์โบ1803นี่แหละครับ
โอ
รับร่วง้
โทษเนี่ยมไปนี่มีแต่ห่วงเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับปีนี้รู้สึกว่าพอใจอยู่ เนี่ยมึงกับทุกปีมันผิดต่างกันอยู่พอมาใส่เตาเทอร์โบ1803นี่รับร่วง
ครับ
มาเห็นห่วงเขาปีนี้รู้สึกว่าพอใจกันทุกปีอยู่
เอา ครับถือใจก็สู้ปีเนาะพ่อ
ครับถือใจก็ทุกปี
ที่แรกเลยผมขอถามความเป็นไปเป็นมาว่าจังไดคุณพ่อคือจังไดใส่ปุ๋ยเตาเทอร์โบที่แรกๆ
ได้ยินหลานเว้าอยู่ว่าทั้งหมู่เก่าโจทย์น้าหอมเพิ่นก็ว่าใส่เตาเทอร์โบมาปีที่แล้วจักสอบดอกบ่ฮู้นำเพิ่นคือกันผมก็เลยไปลองมึงเตาเทอร์โบกันนะปีนี้ว่าซั่นดอก
โอ้ที่แรกได้ยินเพิ่นว่ามาก่อน
ครับได้ยินแต่เพิ่นว่าเพิ่นเคยใส่แต่ว่าใส่หลายดอกสอบสองสอบนี่ล่ะปีนี้ก็เลยว่าลองมึงเตาเทอร์โบกันนะว่าซั่น
ได้ลองตั้งแต่แตกกอพุ่นเนาะเริ่มมา
ตั้งแต่แต่กอครับแต่กอบ่ได้ใส่ยาอื่นเลยปีนี้มีแต่เตาเทอร์โบตั้งแต่เริ่มแต่กอมาจนว่าบ่าวเขาบุญมาก็จังได้มาเอาน้ำบ่าวเขาบุญมาที่ว่า1803นี่
บัน จังได้ลองเบิ่ง
รับร่วง ครับ
1803ตอนนั้นเอา20กว่ากระสอบไปเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอามาลองเบิ่งเศร้ากระสอบ
ครับ
ที่แรกพ่อเห็นปุ๋ยสอบ25กิโลพ่อคิดว่าจังได
<laughs> เห็นปุ๋ย25 กิโลว่ามันคือเป็นแนวนี่เนาะ ว่าบ่เคยได้ใส่มาก่อนนะ
บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะสอบ 25กิโลเนาะบ้านเฮาหันเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิว่ามันแปลกแหน่จังหน่อย
ครับบ่เคยใส่มาก่อนครับ ครับแปลกอยู่
เพราะว่าถ้าปุ๋ยอีหลีก็ส่วนมากก็ไทบ้านไทเมืองเพิ่นซื้อใส่ก็มีแต่สอบละ50โลเนาะพ่อ
ครับ
หันสอบละ25กิโลมันก็สิเบิ่งคือจังน้อยเห็นบ่ที่แรก
มันก็ยังน้อย
คือบ่คุ้มค่าปานใดวันเนาะแต่ว่าบัดนี้พอได้ใส่อีหลีแล้วเป็นจังไดแหน่พ่อ
แม่น พอได้ใส่เบิ่งเอามาวานแล้วประมาณอาทิตย์นึงนี่ล่ะมันเขียวขึ้นแบบผิดปกติ
มี
เบิ่งมาเบิ่งมาบัดนี้มาช่วงมันมาออกห่วงนี่มาออกร่วงออกร่วงเห็นห่วงมันแล้วห่วยมันเข้าท่าอยู่ตัวนี่ <laughs> ผิดก่อนซุปีให้ก่อนซุปีที่เคยใส่แนวอื่นมา
โอ้
ว่าห่วงมันผิดกันนะห่วงมันใหญ่มันบานมันพัวดี
ครับ ครับบัดนี้มันสอบหนึ่งมัน25โลมันดีบ่พ่อสอบน้ำหนักซ้ำนี่
ดีจ้างเขาว่าเขาก็ว่าแบกไปง่ายเขาว่า
โอ้จัดการง่ายเนาะแบกง่ายเอาลงง่าย
ครับ แบกง่ายอารมณ์ง่าย
ครับละ
แต่ว่าบัดเมื่อวานมึงแล้วมันได้ผลบัดก็พอใจนะ
โอ้
เห็นแล้วมันพอใจเบิ่งเห็นเขาทั้งหลังนี่แล้วมันพอใจห่วงมัน
ครับ อันนี้คือเข่าที่คุณพ่อใส่ปุ๋ย 1803 ครับใส่ตามคำแนะนำแม่นบ่พ่อ
ครับ ใส่ปุ๋ย 1803 ครับครับครับ
ก่อนเขาออกห่วงประมาณ7 มื้อนี่เนาะ
ครับ
เว้าง่ายๆว่ากำลังกลมแล้วกำลังหางกำลังเริ่มแท่งกำลังเริ่มสอดนะครับ
แม่นอยู่
อันนี้เฮาหว่านใส่เลยแม่นบ่ครับนี่
ครับวันช่วงบ่าวเขาปุ่นมาก็มาวานมือรุ่นมาวานเลย
โอ้ หว่านเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับช่วงนั้นมันบ่ทันสอดเด้กำลังม่าน
ครับอันนี้เขาหน้าดำบ่พ่อ
หน้าวานเขาหน้าวานครับ
โอ้หน้า
เขาหน้าวาน
เขาหน้าว่านเนาะพ่อเนาะ
เขาหน้าวาน
แต่ว่าเขาจังซี่ก็เบิ่งแล้วก็หนาดีเนาะพ่อเนาะ
หนาดีครับ
แต่ว่าแนมไปจังซี่นี่โอ้มีแต่ห่วงสากลากเลย
ห่วงพอใจอยู่ปีนี้เห็นห่วงมันว่ามันผิดกว่าทุกปีอยู่เคยใส่แนวนั้นมาแล้วก็มาใส่ร่องเมืองปีนี้ก็บ่มั่นใจมันได้เด้
ครับ
ว่าใส่ที่แรกนี่เพราะว่าบ่ทันเห็นผล
ใส่ที่แรก บ่มั่นใจบ่พ่อ
ครับบ่มั่นใจว่าสิเป็นจังได๋น้อปีนี้บ่เคยใส่จักเทื่อเตาเทอร์โบนี่
ครับปกติแล้วแตะกอนเฮาใส่พวกรับร่วงใส่สูตรใดเนี่ยพ่อแตะกอน
ใส่สูตร15 15เป็นปุ๋ยบริษัทอื่นเขา
ครับใส่ 15 15เนี่ยยูเรียผสมเนี่ย
15 15 ครับครับยูเรียผสมแน่
ก็คือใส่ปกติส่วนมากคนก็สิยึดติดกับตัวเลขอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นอยู่
คิดว่าถ้าสูตรหน่อยจังซี่นี่มันสิได้ผลอีหลีบ่เห็นสูตรเตาเทอร์โบที่แรกบ่ตื่นเลยบ่ครับ1803จังไดเนาะคือสิใส่รับร่วงได้
สูตรมันหน่อย สูตรมันหน่อยว่าคือปุ๋ยรับร่วงคือสูตรต่ำแต่สุดท้ายยันมันบ่เป็นจังว่าบัดมาใส่มึงแล้วมาเห็นคุณภาพมันบัดนี้
เอา ครับ
พอใจ
โอ้
พอใจเลย
ถือกใจเลยแม่นบ่พ่อเอาพาพี่น้องเพิ่นย่างเบิ่งเขาจังหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ถูกใจ ครับครับไปครับ
เบิ่งเขาจังหน่อยครับรอบๆหน้าที่ใส่สูตร
ครับครับ ใส่สูตร18 18 03
03 โอ้
พายางเบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่ละตามที่เห็นนี่ละ
ครับ อันนี้คือ
ผมก็พอใจแล้วปีนี้ว่ามันห่วงไงครับผม
ห่วงเขาเนาะพ่อเนาะเห็นล่มแห้งๆนี่
บ่ล่ม
บ่ล่มเลยเนาะพ่อเนาะ
มันสูงมันสั้นมันแข็ง
โอ
ต้นแข็ง้
เห็น
ขนาดฝนมาว่าหันเด้ทั้งฝนทั้งลมยังบ่ล่มเด้ยังสั้นทีหลีคือเขาห่วงกันไง
โอ
ห่วงกระดก้ไข่ก่อนทุกปีอยู่แนมเบิ่งผมก็ว่ามันใส่ที่แรกเป็นจังได๋น้อนี่น้อบ่เคยใส่หรอกมันบ่ทันเห็นคุณภาพของมันเตาเทอร์โบนี่บัดมาเห็นช่วงมันออกห่วงนี่มันนี่พอใจเลยบัดนี้ห่วงใหญ่ห่วงดกห่วงหนาดี
ครับ อันนี้ระดับความพึงพอใจเฮานี่พอใจปานใดพ่อ
ก็คันสมมุติว่า 100% นี่เนาะก็สิพูดละวาง90พุ่นละ
ตอนนี้เขาก็บ่ทันได้ก้มนะครับ
ครับ บ่ทันครับบ่ทันได้ก้ม
ตอนนี้ห่วงก็กำลังขึ้นมากำลังสิสุดอยู่
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ก้ม
ครับ
จังคุณพ่อนี่ได้ใส่เบิ่งแล้วนี่ครับเฮาได้เปรียบเทียบกันเบิ่งบ่พ่อกับแปลงข้างๆกันที่บ่ได้ใส่นี่มันต่างกันอยู่บ่มันมีหม่องเปรียบเทียบให้เฮาเห็นบ่
ก็เบิ่งของเขาที่เขาใส่เพิ่นใส่อย่างอื่นบ่ได้ใส่เตาเทอร์โบคือผมเบิ่งแล้วมันก็ผิดกันอยู่หลายเท่าอยู่ ผิดกันหลายแฮงจนผู้เขาเดินไปเดินมาในถนนขี่รถไกลไปไกลมาเอ๊ะเขาเจ้าปีนี้คือจังได๋คือห่วงใหญ่ห่วงหนาสั้นดีสูงดีเอ็นบ่ล้มบ่หยังคือของผู้อื่นเขาใส่ปุ๋ยหยังผมก็บ่ตัวแล้วเนาะสิตัวให้หยังก็ว่าใส่เตาเทอร์โบนี่ล่ะ
ครับได้บอกเขาอยู่นำเนาะพ่อเนาะ
บอกกันพี่น้อง อยากลองมึงกับปีสิมาก็เอาอีกทีเอาคือผมมึงลองเบิ่งหั่นนี่ล่ะปีที่แรกผมกำลังลองนี่ล่ะซั่นที่แรกก็บ่มั่นใจปานใดเพราะว่าบ่เคยใส่จักเทื่อเนาะ
ครับตอนนี้มั่นใจแล้วไปครับคุณพ่อ
บาดนี้มาเห็นห่วงเขาห่วงอันนี้แล้วมันห่วงใหญ่ห่วงดกดีก็พึงพอใจอยู่นะครับพอใจในที่ว่าปุ๋ยเตาเทอร์โบนี่
ครับ อันนี้บ่แม่นโฆษณาซอยผมแม่นเนาะพ่อเนาะ
คุณภาพ บ่ครับบ่ได้โฆษณาซอยครับเว้าตามความเป็นจริงนะครับเว้าตามความเป็นจริง
ครับ คันบ่ดีก็สิให้คือกันล่ะแม่นบ่
เรื่องก็สิให้ตัวคันมันเสียหมดสุแปลงเลยเพราะว่าผมใส่อย่างเดียวปีนี้อย่างเดียวหมดสุแปลง
แต่ว่าปีนี้ถือว่าถืออกถือใจนะครับคุณพ่อเนาะ
ครับถืออกถือใจอยู่ครับ
โอ้ดีใจได้ครับเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามพ่อเดี๋ยวฮอดเวลาเก็บเวลาเกี่ยวผมสิมายามพ่ออีก
ครับ
มาเบิ่งกันว่าเขาคุณพ่อที่ใส่ปุ๋ยเตาเทอร์โบสูตร1803นี่ให้หนึ่งมันสิได้หลายปานไหนเนาะพ่อเนาะจังที่พ่อเห็นนี่ปีนี้เทียบกับปีก่อนๆที่เขาเคยเห็นหน้ามาเป็นยังไงพ่อสู้ได้บ่
ครับ ปีที่แล้วนี่เฉพาะเขามะลิ105อยู่ประมาณ7ไร่ปีที่แล้วบ่ได้พ่ออุ้ม
บ่ได้ถึงอุ้มบ่ครับ
บ่ครับบ่ได้ปีที่แล้วบ่ได้พ่ออุ้มได
ครับประกอบกับแรงเนี่ยอหย่างเนี่ยเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับแรงแน่ยังแน่แต่ปีนี้ก็แรงนี่บางส่วนอยู่แรงอยู่บางส่วนแต่พอดีได้เอาปุ๋ยบ่เขาปุ่นมานี่ล่ะปุ๋ยเตาเทอร์โบ1803นี่มาลองว่ารับรองมึงมาใส่แล้วก็พึงพอใจอยู่
ครับ
ก็คือบ่เขาปุ่นเห็นนี่ล่ะในกันนี่แล้ว
ครับเดี๋ยวย่ามเก็บย่ามเกี่ยวยังมายามพ่ออีกเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาแบกเข่าซอย
ครับผม <laughs> ถ้าพี่น้องคิดว่าปีหน้าจะได้เขาหลายเขางามคือของผมก็อย่าลืมเตาเทอร์โบนั่นสูตรรับล่วงนะครับ1803อันนี้บ่ได้จ้างให้โฆษณาได้ครับพอเห็นได้ความเต็มใจที่มาใส่แล้วได้ความพึงพอใจ
ครับ ครับ
นะครับบ่ขอบคุณบ่ได้จ้างบ่ได้หยังบ่ได้บอกให้เว้าจังซี่ผมเว้าได้ความเต็มใจผมว่าใส่ปุ๋ยเตาเทอร์โบแล้วมันได้ดังมักดังใจอีหลีปีนี้ดีกว่าทุกปีห่วงก็ดีกว่าทุกปี
ดีก็สุปีเนาะพ่อเนาะขอนิ้วโป้จักบาทเนี่ยเดี๋ยวพ่อ
นะครับ ครับ ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาเว้าปุ๋ยเตาเทอร์โบเยี่ยม
ปุ๋ยเตาเทอร์โบเยี่ยมจริงๆ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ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 